สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนมีนาคมนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แต่ว่าตุ๊กจะมีในเรื่องของเอ่อเรื่องทั่วๆไปด้วยนะคะ บางทีในเรื่องทั่วๆไปอ่ะในบางครั้งอ่ะบางคนอาจอยากอยากรู้เรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ย บางทีไพ่ของพลังงานของตุ๊กเองอ่ะมันก็ไม่ได้บอกแบบขนาดนั้นนะ ตุ๊กบอกไว้ก่อน บางทีมันอาจจะบอกเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องสำคัญสำคัญที่อาจจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องเข้าใจช่องของตุ๊กด้วยนะ เออ แล้วก็พลังงานที่เปิดในแต่ละเดือนเนี่ย บางทีมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ อยากให้ทุกคนรับพลังงานดีๆไป ถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกไม่ดีไม่สบายใจก็ให้ลืมๆคลิปนี้ไปเถอะ ก็ขอแค่ได้ฟังก็พอนะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามาวันนี้ตุ๊กฝากกดไลค์ กด Subscribe กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มีหลายๆคนกด Super Thanks มาให้แบบน้อยนิดนิดหน่อย มันก็แบบเหมือนเป็นการทำบุญร่วมกันอะนะคะ แล้วก็เอ่อขอบคุณที่ทำให้ช่องนี้สามารถเดินต่อไปได้นะคะ ฝากคอมเมนต์อะไรด้วยนะ อัลกอริทึมมันก็ได้แบบเอ่อทำให้ช่องของตุ๊กเนี่ย คนอื่นได้เห็นกันนะคะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นพลังงานดีๆนะ ก็เหมือนเป็นการคุณก็ส่งต่อพลังงานดีๆให้คนอื่นๆเขาได้เห็นคลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักมาได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยขอดูชาวราศีพิจิกค่ะ ขอดูเรื่องราวของคุณในเดือนมีนาคมหน่อยค่ะ ก่อนที่จะไปดูความรักกัน ไพ่เบร่ามาเป็นแปดไม้เท้าเลยค่ะ สี่เหรียญ เก้าดาบ สามถ้วย แล้วก็ The Emperor เดือนนี้อาจจะระเบิดลงนิดนึงนะ สำหรับใครบางคน ตุ๊กคิดว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณอยากจะพูดหรือสื่อสารอะไรบางอย่าง หรือทำอะไรบางอย่างให้กับคนที่ไม่ค่อยที่จะ เห็นค่าในตัวคุณน่ะ ให้เขาได้รู้มั่งว่า เอ้ย มิตรภาพอ่ะ มันเป็นยังไงนะคะ ไพ่คุณอ่ะ มันเป็นไพ่ของคนที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะอยู่ในแบบ เอ่อ คนที่ยอมมาตลอดอะ แต่ว่าในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกเองจะไม่ยอมค่ะ คุณจะกลับมาเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่มีเธอเป็นเพื่อนก็ไม่เป็นไร ฉันขอ ฉันก็มีเพื่อนคนอื่นๆที่แบบเห็นค่าในตัวฉันเช่นเดียวกัน มัน มันจะอารมณ์อะไรประมาณนี้เลยนะคะ เรื่องของ ของคนเนาะ การไม่ทนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีบางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของงานก็ได้นะคะ งานที่เรารู้สึกว่าเราแบบ เฮ้ย เราต้องแบกรับภาระอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะแบบไม่ได้ชอบใจสักเท่าไหร่นะคะ อืม ก็จริงๆตุ๊กว่าเดือนนี้ถ้าเกิดสมมุติคุณไม่พอใจอะไร แล้วคุณ take action ให้มันชัดเจนอะ แบบเพื่อตัวเองอะ ทำเพื่อตัวเองบ้าง มันจะดีมากเลยนะ ชาวราศีพิจิก เอ่อ ตุ๊กจะบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วชาวราศีพิจิกเดือนนี้ตุ๊กว่ามันเป็นเรื่อง issue หลักๆนะของของเดือนนี้มันเป็นเรื่องของมิตรภาพ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานกับคนในครอบครัวกับเพื่อนเราแบบเพื่อนสนิทเราหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องของการที่เราวันนี้หกถ้วยนะคะหกเหรียญนะคะเรารู้สึกว่าบางอย่างอะเราต้องเขาต้องตอบแทนเราบ้างเขาต้องช่วยเหลือเราบ้างไม่ใช่ว่าจะให้เราเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทช่วยเหลืออยู่อย่างเดียว ชาวราศีพิจิกเดือนนี้ไม่ค่อยใจดี ตุ๊กบอกเลยว่าไม่ค่อยใจดีไม่รู้ว่าไปเอาพลังความกล้ามาจากไหนแต่ไม่ค่อยใจดีแต่ว่า มันเป็นเดือนของการเริ่มต้นที่ดีที่ตัวคุณจะ ช่วยเหลือตัวเองหรือรักตัวเองหรือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเอาตัวเองเป็น priority first อะเออมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่ามันจะทำให้คุณเริ่มจะติดนิสัยนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราแบบปฏิเสธคนอื่นบ้างอะ มันก็เป็นเรื่องที่โอเคนะมันไม่เห็นจำเป็นที่เราจะต้องแบบว่าคอยคอยตอบรับ คนอื่นหรือคอยช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลาทั้งที่ไม่จำเป็นเลยบางครั้งอะบางคนนะช่วยเหลือคนอื่นนะ แต่คุณต้องเสียเงินเสียทองด้วยนะอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับว่า เหมือนบางคนนะแบบ มีนะบางทีนะแบบบางคนนะตุ๊กเคยดูดวงให้พี่คนนึงอันนี้ขอยกตัวอย่างนะคะขออนุญาต เออเขาเหมือนเป็นคนที่แบบพี่เขาว่าเป็นคนจิตใจดีมากเลยนะคือเขาอ่ะจะคอยซื้อของ อยู่อย่างหนึ่งค่ะ ให้กับเพื่อนเขาคนหนึ่งซึ่ง ไอของชิ้นเนี้ย มันมันขายแต่ที่บ้านเขาอ่ะขายแต่แถวบ้านเขาอ่ะเป็นยาสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งเป็นทำในท้องถิ่น ซึ่งพี่คนเนี้ยจะต้องซื้อของชิ้นเนี้ยแล้วก็เอาขับรถไปแบบประมาณเกือบร้อยโลเพื่อไปให้เพื่อนเขาที่อยู่อีกต่างอำเภอ ซึ่งอย่างเงี้ยทุกแบบสองอาทิตย์ทีบางทีก็ทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าพี่พี่เพื่อนเขาอ่ะคือต้องการเอาของชิ้นเนี้ยไปให้แม่ของแฟน อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตุ๊กบอกว่าอ้าวแล้วพี่ทำไมไม่ส่งไปรษณีย์ไปหรือให้เขาไปซื้อตรงๆอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเพื่อนบอกว่าส่งไปรษณีย์มาไม่ค่อยได้รับไม่มีคนรับให้ขับรถมาหน่อยก็เลยถามว่าแล้วเขาเคยให้ค่าน้ำมันรถพี่ไหมเพราะไปกลับมันก็สองร้อยโลแล้วอ่ะเขาก็แบบอึ้งไปนิดนึงเขาบอกเขาไม่เคยได้แล้วบางทีแบบเขาซื้อของไปให้อ่ะ เพื่อนก็จะบอกเออเนี่ยซื้อให้หน่อยนะแล้วเขาก็ซื้อไปให้เพื่อนก็ไม่ค่อยให้ตังค์ คือตุ๊กก็เลยมีความรู้สึกว่าแล้วพี่จะทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วของเนี่ยมันไม่ได้แบบเอาไปให้แบบแม่ของเพื่อนหรือเพื่อนพี่ป่วยหรืออะไรแต่เป็นแม่ของแฟนเขาซึ่ง แฟนเขาก็เป็นอดีตแฟนที่เลิกกันไปแล้วซึ่งเราจะไปแบบ อยู่กับในลูปวงโคจรเขาทำไมอะไรเงี้ยไพ่ของคุณอะ ที่ตุ๊กเล่ามาแต่ก่อนมันเหมือนจะเป็นอย่างนั้นเลยเหมือนเราช่วยใครก็ไม่รู้ที่แบบว่าเราก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเพราะฉะนั้นเดือนนี้อะไรก็ตามที่คุณไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียตรงเนี้ย คุณขอไม่ยุ่งเกี่ยว คุณขอเป็นตัวของคุณเอง แล้วก็ตุ๊กจะบอกว่าคุณจะมีเพื่อนใหม่ๆนะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะ บางคนในเรื่องของความรักก็มีตัวเลือกใหม่ๆด้วย เดี๋ยวเราไปดูความรักกัน แต่ตุ๊กเห็นว่ามีเพื่อนใหม่ๆ คนดีๆ เพื่อนกลุ่มใหม่ๆ ซึ่งบางคนนะ อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าคุณดันเลิกคบเพื่อนกลุ่มนี้ไป แล้วเพื่อนอีกกลุ่มนึงอ้าแขนรับคุณ เพราะอยากให้คุณเลิกคบกับกลุ่มนี้มาตั้งนานแล้ว อย่างเงี้ยด้วยนะคะ คือมันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกเสียความรู้สึกเสียใจนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ มันจะไปจบด้วยดี เพราะว่าตัวเราเองตัดสินใจถูกแล้วในการเดินออกมาจากบางความสัมพันธ์ บางสถานการณ์ หรือบางงานที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะ ที่ความรักสำหรับคนโสดนะคะ ขอดูคนโสดชาวราศีพิจิกหน่อยค่ะ โอเค ไพ่ใบแรกได้สิบไม้เท้าค่ะ ห้าไม้เท้า สี่ดาบ อืม อันนี้เก้าเหรียญ สองถ้วยก็มา ตุ๊กขอเปิดให้หมดก่อนนะ เพราะว่าตุ๊กยังจับสัญญาณอะไรไม่ได้นะคะ ดิจิทัลค่ะ แล้วก็สี่เหรียญ เจ ดี วาย Knight ถือไม้เท้า แล้วก็ King ถือไม้เท้า อืม เนี่ยนะ คือมันมีความรู้สึกเหมือน เหมือน อยากให้ระวังอะไรบางอย่างอะ ตุ๊กมีความรู้สึกให้ระวัง ให้ระวังการกลับมาของคู่กรรมคู่เวร เออ คาม่า แบบเป็นการกลับมาของคนคนนั้นอะ คือตุ๊กอะมีความรู้สึกว่าตัวชาวราศีพิจิกเองเหมือนจะปล่อยวางหลายๆอย่างได้แล้ว คือความสัมพันธ์อะไรเงี้ย คือคุณอาจจะมีคู่กรณีบ้างหรืออะไรบ้าง แต่ว่ายังไม่ได้จริงจังอะไรเงี้ย บทเขาจะจริงจังคุณก็ไม่ได้แบบรู้สึกอะไรแบบนั้นอะไรนะ แต่ทีเนี้ยมันจะมีคนเดิมๆ คนเก่าๆในอดีต บางคนที่คุณยังเก็บเขาไว้ในบล็อกอะ เออว่าเหมือนคนคนนี้แบบ เออ จากที่เคยคุยๆมา คนคนนี้มัน มันเลิศสุดแล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันด้วยอะไรหลายๆอย่างมันไม่ได้ลงเอยกันน่ะ มันจะมีการกลับมาค่ะ มันอารมณ์เหมือนเป็นคู่กรรมคู่เวรหรือเป็นอะไรสักอย่างนึงอะ ในการกลับมาของคนคนนี้นะคะ แล้วก็ เออ มันเหมือนมันเป็นการกลับมาเพื่อมาต่อความสัมพันธ์ที่มันหยุดชะงักไปในตอนนั้นน่ะ ซึ่งมันหยุดชะงักไปในแบบที่บางทีเราอาจจะไม่ได้รู้ว่ามันหยุดไปเพราะอะไร คือจำไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย แล้วเดือนเนี้ยมันจะเป็นการกลับมา ซึ่งการกลับมาของคนคนนี้สามารถทำให้เป็น คอมมิตเมนต์ ได้ด้วยนะ สามารถที่จะเป็น คอมมิตเมนต์ ได้ สามารถที่จะชัดเจนได้มากกว่าเมื่อก่อนนะคะ แล้วมันเป็น การกลับมาที่ทำให้เรารู้สึกอยากจะพยายามมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตด้วยอะเออ แล้วก็ตัวเขาเองก็มีความรู้สึกอยากจะพยายามที่จะมีเราอยู่ในชีวิตเช่นเดียวกัน ไพ่มันเป็นไพ่ของมันมีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่ว่ามันก็มีเหตุผลในการกลับมาและมีเหตุผลในการที่จะ กลับมาเลือกคนคนนี้อีกครั้งอะเออ มันเป็น มันเป็นหลายๆอย่างเลยอะมันตุ๊กคิดว่ามันค่อนข้างที่จะถูกที่ถูกเวลา เราก็ลงตัว เหมือนไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรเงี้ย อืม ไพ่ขึ้น The Lover ค่ะ แล้วก็มีหนึ่งดาบ แปดถ้วย แล้วก็ เอ่อ อันนี้เป็นสิบดาบ อืม มันเหมือนแบบคนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลได้นะคะ แล้วก็ตุ๊กคิดว่ามันเหมือนกับว่ามันถึงเวลาที่เราที่จะต้อง ไม่เลือกทางใดก็ทางหนึ่งไปเลยนะคะ แต่ตุ๊กคิดว่ามันเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดมี choice เข้ามาในชีวิตคุณ คนคนนี้จะเป็นตัวเลือกที่คุณน่าจะเป็น number one ที่คุณจะเลือกอะ เพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ย เหมือนคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เรารู้สึกคลิกมากกว่า แล้วก็ไม่ว่าจะกลับมาสักกี่ครั้ง เขาจะมี พัฒนาการอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันไปต่อได้ มันไปต่อได้ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันเหมือนค่อยๆไปกันได้ แล้วเขาเองก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้น อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คน คนคนนี้โสดมาก ตอน ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยนะ โสดมาก โสดในชนิดที่ว่า เออ พร้อมแหละที่จะมีใครสักคน ไม่กลัวความรักและ สามารถไปได้และ แต่ว่า มันก็ยังมีนิดนึงนะ ตุ๊กคิดว่ามันจะยังมีแบบนิสัยเดิมๆของทั้งคุณและเขาอะ ที่มันยังคงมีความแบบ มันก็ไม่ได้เชิงแบบอีโก้หรืออะไรขนาดนั้น แต่เป็นความที่แบบ กล้ากล้ากลัวๆในความสัมพันธ์ เพราะว่ามันกับคนคนนี้มันเหมือนเคยมีอดีตมาแล้วอะ มันไม่ success อะ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของความยังลุ้นๆอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้ามัน commitment จริงๆแล้วมันจะได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะ มันจะเลิกกันไหมอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาอยู่นะ แต่ว่าตุ๊กคิดว่ามัน มันสามารถลงเอยด้วยกันได้ค่ะ โอเค โอเค Intimacy ของความใกล้ชิด คุณจะได้ใกล้ชิดซึ่งกันและกัน ได้ รู้ใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ตุ๊กคิดว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ การสานต่อเนี้ยไม่เสียหลาย อืม New Love ค่ะ เป็นความรักครั้งใหม่ได้เลย เพราะฉะนั้นตุ๊กคิดว่าน่าจะเป็น commitment จริงๆนะ เดี๋ยวขอดูไพ่ใบสุดท้ายหน่อย No อืม เนี่ย มันก็ อาจจะยังมีบางอย่างแบบนิดนึงอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นก็ตุ๊กว่าต้องไว้ใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เชื่อใจซึ่งกันและกันค่ะ มันถึงจะ เอ่อ ผ่านอุปสรรคอะไรตรงเนี้ยไปได้ มันถึงจะมั่นใจมากขึ้น ตุ๊กคิดว่าความสัมพันธ์กองเนี้ย พลังงานวันเนี้ย มันอยู่ที่ชาวราศีพิจิกอะ แล้วก็คนที่คุณดิวอยู่อะ เอ่อ เชื่อใจกันไหม ไว้ใจกันไหมนะคะ ประมาณนี้ ชาวราศีพิจิก มาดูกันค่ะ โอเค ไพ่ใบแรกได้หนึ่งดาบ คิงถือดาบ คิงถือถ้วย แหม คิงถือดาบแล้วมีคิงถือถ้วยด้วยนะ จะรักหรือไม่รักดีเนี่ย จะรักแต่ก็กลัว แต่ก็อยากจะสู้ เอ๊ะ อะไรยังไง อ่ะ สี่เหรียญมาค่ะ สามถ้วย The Lighthouse สามไม้เท้า Knight of Summer ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่กลัวแล้วอีกต่อไปนะคะ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความมั่นใจมากขึ้น เอางี้ละกัน แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งถ้วยสวยงามมาก คือตุ๊กจะบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ตุ๊กว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณทั้งคู่พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันนะ แบบอารมณ์แบบเอาสักตั้งวะ ถ้าสมมุติมันไปกันไม่รอดจริงๆก็แค่เลิกกัน แค่นั้นเอง คือจะกลัวทำไมกับความเสียใจ คนเรามันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่โดดเดี่ยวละ คนเรามันจำเป็นต้องมีคู่ละ จะเล่นแง่ตั้งแง่ ค้นหาคนนู้นคนนี้ไปทำไม จะแบบ จะแบบยังไม่เจอคนที่ใช่บ้าบอคอแตกทำไมอะไรอย่างเงี้ย แบบขอแค่หยุดเพื่อใครสักคน คนคนนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นคนที่ใช่ได้เองแหละ อะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ อารมณ์เหมือนกับคนที่รู้สึกว่าจริงๆแล้วการมีความรักมันทำให้พลังงานของเรามันแข็งแกร่งขึ้น เรามีความรักดี พลังงานการทำงานของเราก็ดีไปด้วยนะคะ เอ่อ ตุ๊กไม่ได้บอกว่าคนโสดที่ทำงานเก่งๆอ่ะ เขาจะงานไม่ดีนะ ไม่ใช่นะ หรือคนที่มีคู่แล้วงานจะดีเสมอไป มัน มันก็ไม่ใช่นะ แต่ตุ๊กจะบอกว่าสำหรับบางคนเลยอะค่ะ คือบางทีเราเป็นคนทำงานเก่งมากๆ แล้วเวลาเราเหนื่อยมากๆ แล้วมันกลับบ้านมาแล้วเจอใครสักคนที่เขาพร้อมที่จะอ้าแขนกอดเราอะ เออ หรือรับฟังเราโดยที่แบบไม่โต้แย้งอะไรอะ บางทีแล้วมันอาจจะเป็นความสุขใจอย่างหนึ่งที่มันผ่อนคลายจากการทำงานได้ ตุ๊กว่าความสัมพันธ์ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีพิจิกกำลังจะเป็นแบบนั้น มันเหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่า เฮ้ย จะอยู่คนเดียวไปทำไมวะ คือเราก็อยู่คนเดียวได้แหละ แต่การมีคู่อะ เรามองเห็นแล้วว่ามันมีเรื่องที่ดีกว่า เพราะเราสามารถคุยอะไรกันได้หลายๆอย่าง แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือตัวเขาเองรู้สึกแบบนั้นนะ แบบเดียวกับคุณ เพราะว่าไพ่พลังงานฝั่งเขาอะ ตุ๊กก็มองว่ามันน่าจะเป็นตัวเขาอะค่ะ ที่รู้สึกแบบอืม จริงๆก็ไม่พร้อมนะ อยากแค่เป็นเพื่อนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอยากเป็นเพื่อนที่มาก มากกว่าเพื่อนอะ แต่ยังไม่ถึงขนาดแฟนอะ แต่ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นแฟนไปเลยมันน่าจะดีขนาดไหน เพราะฉะนั้นตุ๊กว่าคนที่จะก้าวผ่านความกลัว ไม่น่าจะเป็นคุณ น่าจะเป็นเขานะคะ ที่จะแบบพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์เดินหน้าไป เดือนนี้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เอ่อ ยังไงก็คอมมิตเมนต์ยังไงก็คอมมิตเมนต์แน่นอน ตุ๊กว่าคล้ายๆคนโสดเลย คือยังไงก็คอมมิตเมนต์นะคะ เห็นชัด มันไม่มีอะไรที่ต้องสงสัยค่ะ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลใจ กลัวการโดดเดี่ยว เพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำอะไรให้มันชัดเจนนะคะ มีไพ่ห้าไม้เท้าด้วย คือความกลัวก็ยังมีอยู่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพยายามที่จะ ไม่สนใจมันนะคะ คือไพ่ไพ่ออกแนวค่อนข้างดีเลยแหละว่า มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจคิดเยอะประมวลผลแล้ว แต่ว่ายังไงแล้วอ่ะก็มองทุกทางแล้วมันมีข้อดีมากกว่าข้อเสียในการที่จะมีชีวิตคู่ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ ความรักล้นๆเลย มีแฟนแน่นอนนะคะ คอมมิตเมนต์แน่นอนชาวราศีพิจิก ดีใจด้วย อิจฉาเลยนะเนี่ย แอบอิจฉาเลยนะคะ นี่หยินหยาง คุณสองคนเข้ากันได้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นการเข้ากันได้ดีมันน่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องอื่น อย่าทำให้มันดูวุ่นวายไปเลย จะทำให้มันเรื่องเยอะทำไมนะคะ โอเค Let your friends help you ค่ะ ก็ถ้าลอง ถ้าเกิดสมมุติว่ายังชั่งใจไม่ได้ก็ลองให้ ให้เพื่อน เป็นคนช่วย แต่ว่าอันเนี้ยตุ๊กอะมีความรู้สึกว่าอะไรปะ มันเหมือนแบบคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ มันเหมือนเราเป็นเพื่อนกันอะ แต่ว่าเพื่อนอะอยากจะ มากกว่าเพื่อนนะคะ โอเค No แต่ทำไมไพ่ยังขึ้น No อยู่ มันอาจจะยังมีความกลัวอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ คือตุ๊กมีความรู้สึกว่าตุ๊กไม่ได้กังวลใจนะสำหรับคุณเลยว่า เฮ้ย มันจะเป็นแบบไปตามที่เราคิดไหม เราจะได้แบบเป็นคู่กันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย คือตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นดีๆของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่มันจะชัดเจน แล้วเปิดใจกันมากขึ้น แต่ว่าก็สำหรับบางคนนะ ตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันเหมือนจะดี แล้วก็มี toxic บ้าง แต่พอเปลี่ยนมาเป็นแฟนแล้วอ่ะ บางทีมัน toxic กว่าเก่าไง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณก็ต้องพิจารณาดู ดูเองว่าจริงๆแล้วมันเหมาะที่จะเปลี่ยนไหม หรือจะคงความสัมพันธ์แบบนี้กันไปก่อนสักระยะเราค่อยเปลี่ยนนะคะ ไม่ใช่เริ่มสิ มาจบกันที่คนมีคู่นะคะ ชาวราศีพิจิก เปิดด้วย Queen of Summer ค่ะ คือ Queen of Cup The Lighthouse เอ่อ เดี๋ยวนะ ห้า หกไม้เท้า เดี๋ยวดูพิน สิบถ้วย The Divine โอ้ ชาวราศีพิจิกนี่น่าอิจฉาจังเลย ใครจะดูแบบลัคนาก็ได้นะคะ หรือจะดูแบบราศีแบบไทยก็ได้นะ เออ ใครบางคนแบบเข้ามาส่องก็มโนมโนไปว่านี่ราศีฉันก็ได้ <laughs> นะคะ เออ เพราะว่ามันเป็นพลังงานดีไง เราเลือกที่จะรับพลังงานดีๆได้อะ ตุ๊กอยากจะบอกว่าเวลาตุ๊กไปเสี่ยงเซียมซีที่วัดอะเดี๋ยวนี้ตุ๊กไม่เสี่ยงแล้วนะเซียมซีอะตุ๊กไปเลือกเอาเลยใบไหนที่ดีๆชีวิตเราลิขิตได้ค่ะ บางคนอาจจะแบบเอ้ยเสี่ยงออกมาไม่ดีแล้วก็แบบจิตใจแบบ ไม่ดีใช่ป่ะบางคนแบบจิตตกง่ายอย่างเงี้ยไม่ค่ะตุ๊กเดินไปเลยตุ๊กดูเลยใบไหนแบบอ่านแล้วใบไหนดีบางทีแบบก็ถ่ายรูปในมือถือเซฟเอาไว้หรือบางทีก็หยิบมาแล้วก็พกใส่กระเป๋า เออว่าเราเป็นคนดวงดี <laughs> คือดูเหมือนเป็นคนโกงเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอะเออตุ๊กเชื่อว่าคนเราเลือกได้นะคะเพราะเหมือนกับเวลาเราเข้ามาฟังคลิปอะแล้ว ถ้าพลังงานมันดีเราก็รับไปพลังงานไม่ดีเราก็โอ้ไม่ใช่ของฉันแต่ถ้าเกิดบังเอิญไปเห็นราศีไหนแล้วแบบ เฮ้ยนี่เหมือนเรื่องราวของฉันเลยก็มโนไปก็ได้ว่าเอ้ยสงสัยจะเป็นเรื่องราวของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ สำหรับคนมีคู่ชาวราศีพิจิกมันเป็นยังไงตุ๊กบอกเลยว่าเดือนนี้ถ้าเกิดคุณรู้จักให้อภัยนะคะรู้จักเข้าใจนะ มันจะไม่มีอะไรเลยที่คุณจะต้องมานั่งสงสัย พลังงานคุณค่อนข้างเข้มข้นค่ะเพราะคุณมีแบบ มีเซนส์และสัญชาตญาณที่ดีในความสัมพันธ์ ตุ๊กคิดว่าเดือนนี้ใครยังไม่ได้แต่งงานมีเกณฑ์ของการที่จะมีการเริ่มพูดพูดอะไรบางอย่างนะคะหรือบอกบอกอะไรบางอย่างแบบเธอเธอเธอฉันแบบ เหมือนถ้าเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวจะเป็นยังไงถ้าเรามีลูกด้วยกันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยส่วนใครที่อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วแล้วยังไม่มีลูกอ่ะมันก็เหมือนเริ่มมีการพูดแต่บางคนถ้ามีลูกกันแล้วเป็นครอบครัวกันแล้วอะค่ะ อะไรที่เป็นปัญหาหรือสิ่งอะไรที่ทำไปแล้วรู้สึกต่างคนต่างไม่สบายใจเดือนนี้อาจจะมีการแบบพูดพูดกันนิดนึงว่าเออเธอแบบนี้มันไม่ดีนะมันไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราแบบมาปรับความเข้าใจกันไหมตุ๊กว่าอันนี้มันเหมือนเป็นการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการจับ กลุ่มคุยกันในเรื่องของปัญหา ที่เกิดขึ้นแต่ถ้าใครไม่มีปัญหาเดือนนี้ก็จะมีแต่เรื่องสนุกๆทั้งนั้นเลยที่ที่จะทำกันนะคะแล้วก็เป็นเรื่องดีๆแล้วก็ที่สำคัญเดือนนี้ต่างคนจะต่างมีสเปซที่แบบคุณก็ไปหาเพื่อนเขาก็ไปหาเพื่อนแล้วก็กลับบ้านมานั่งเมาท์มอยกันว่าโอ๊ยเนี่ย ไปคุยอะไรกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมแล้วก็ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เรารู้สึกว่าเรา ปลอดภัยที่จะรักกับคนคนนี้ เอ่อ ไม่รู้สิตุ๊กมีความรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันจะมีเรื่องของการจัดการได้ดีอะในความสัมพันธ์อะมันแบบเหมือน อยู่กันได้ง่ายๆคุยกันได้ง่ายๆไม่มีอะไรแบบต้องต้องมานั่งกังวลใจตุ๊กขออนุญาตไม่เปิดไพ่ขยายแล้วนะเพราะตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่าจริงๆอะไพ่รวมทั้งหมดเลยอะมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่เอ่อเรามีเว ที่แตกต่างกันแต่เราอยู่ร่วมกันได้คือคือบางคนนะในเรื่องของคู่อะบางคนแบบจะจะแบบเวลาจะเลือกแฟนอะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกคนที่ ชอบสีเดียวกันกับเรา หรือ ชอบแบบเอ่อ อะไรเหมือนเราทีมฟุตบอลเดียวกับเราหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ให้เลือกคนที่ ใช้ไลฟ์สไตล์หรือใช้ชีวิตเหมือนกันอย่างเช่นเออเราชอบไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนกัน เราเป็นคนกินหรูอยู่แพงเหมือนกันแต่ว่าเราต้องมีตังค์ทั้งคู่นะ เราเป็นคน ชอบขับรถ เหมือนกันหรืออะไรแบบนี้คือตุ๊กคิดว่ามันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์หรือเราชอบเดินช้อปปิ้งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องต้องอะไรที่มันเป็นแบบนี้ไม่ใช่แบบชอบสีเดียวกันชอบกิน เอ่อข้าวเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่บางคนนะไลฟ์สไตล์อยู่ด้วยกันได้คืออะไรปะเป็นคนชอบออกกำลังกายเหมือนกัน ชอบไปวิ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยต้องเลือกอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยเอ่อชาวราศีพิจิกอะคุณเหมือนคุณได้เจอคนคนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณมันเลยงอกงามแล้วมันก็เติบโตนะคะแล้วก็ในทางเดียวกันเราจะขออยู่กับตัวเราเองหรือมีพื้นที่ส่วนตัวมี safe zone ของเรามันก็ได้ไม่มีการโกรธกันไม่มีการหึงหวงกันไม่มีความกังวลใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค โอ้เห็นไหม soulmate แท้ๆเลยคนคู่นี้นะคะ เป็น soulmate ของกันและกันมันดีแบบนี้นี่เอง Love yourself first ค่ะคุณ free free yourself ค่ะคุณได้มีเวลารักตัวเองด้วยคุณได้มีเวลารักเขาด้วยเขาก็มีเวลาของเขาแล้วก็มีเวลารักเราเช่นเดียวกัน ใบสุดท้ายได้ There's something better ค่ะทุกๆอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะในภายภาคหน้าถ้าเรายังคงพลังงานตรงนี้เอาไว้ได้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีพิจิกขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ